เดี๋ยวคลิปนี้ครับบุกโกดังสามบริษัทเพชรยนต์นะผมพาพี่ๆรับชมนะครับ Altis ครับโฉม new แล้วก็โฉมไม่ new นะครับแล้วก็มี Camry นะครับประมาณสิบกว่าคันน่ะนะแล้วก็มีรุ่นอื่นๆนะครับพวก ซี เอช อาร์ เอช อาร์ วี นะครับพาดูเยอะเลยรวมๆกันสามสิบกว่าคันนะครับเก๋งกลางเก๋งใหญ่ที่น่าใช้นะดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดสามเก้า นะครับและผมมีโปรพิเศษนะครับอยากรู้ว่าโปรอะไรนะครับแล้วก็มีคันไหนที่คุณสนใจบ้างเช่นคันนี้นะ Camry ราคา หกแสนห้าหมื่น นะครับปีสิบเก้า หกแสนห้าหมื่น สีขาวมุกแบบนี้ใครสนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับโดยเฉพาะช่องนี้นะครับผมเน้นเป็นในเรื่องของ Camry ครับ Altis ครับแล้วก็พวก Honda ทั้งหลายนะครับพวก Civic พวก Accord นะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาที่โกดังสามมีรถมือสองนะครับสวยๆรวมๆกันน่าจะประมาณร้อยกว่าคันนะครับแต่เดี๋ยวขอโฟกัสนะที่ Camry ครับที่ Altis ครับมีอยู่รวมๆกันผมว่าประมาณสักสามสิบคันได้อะนะครับมีทั้งแบบตัวเบนซินล้วนครับแล้วก็ตัวไฮบริดนะปีครับเริ่มต้นประมาณสักสิบเจ็ดอะนะสิบเจ็ดจนถึงยี่สิบเอ็ดเลยนะครับปีสิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ดครับวันนี้คุณดูจุใจแน่นอนอย่าง Altis นะครับเริ่มต้น สามแสน กว่าบาทนะปีตั้งแต่สิบเก้าแบบเนี้ย สามแสน ปลายๆนะครับรวมถึงมี Civic อยู่คันหนึ่งด้วยนะตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ครับแล้วก็ Camry สองจุดศูนย์ จี สองจุดห้า จี สองจุดห้า Hybrid สองจุดห้า Hybrid Premium Camry ประมาณสิบกว่าคันอะนะใครรอดูอยู่นะครับสามารถติดตามนะครับเดี๋ยวผมเชื่อว่าต้องเจอคันที่ถูกใจคุณนะครับแล้วช่วงนี้ประชาสัมพันธ์ก่อน โปรพิเศษสองต่อนะครับหนึ่งเลยดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสี่เก้า สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เอานะครับเริ่มต้นที่สี่ปี สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับลูกค้าที่สกอร์ A สกอร์ B นะเครดิตดีอะนะพูดง่ายๆนะครับสี่ปี สองจุดสามเก้า ครับห้าปี สองจุดหกเก้า หกปี สามจุดหกเก้า เจ็ดปี สี่จุดสี่เก้า ราคา rate ผ่อนที่ผมพูดไปจะเป็น rate ผ่อนสี่ปี สี่จุดสี่เก้า นะครับอ่าโปรพิเศษนะครับของธนาคารโอริโคนะจัดไฟแนนซ์ถูกมากนะตอนนี้นะครับและโปรที่สองครับคุณจอง Vios Altis Camry ภายในวันที่หนึ่งถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ครับฟรีรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีซ่อมศูนย์ครับ รถคุณอ่าเป็นอะไรขึ้นมานะคุณเอาเข้าศูนย์เลยนะครับอ่าเครื่องเกียร์นะครับแล้วก็ระบบแอร์หน่อยนึงนะก็หนึ่งปีเต็มนะครับหรือ สองหมื่น กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนซ่อมศูนย์ทั่วไทยอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนคุณซ่อมศูนย์ใกล้บ้านได้เลยนะครับมาเดี๋ยวเริ่มต้นนะครับขอเริ่มต้นที่คันนี้ก่อนนะครับเอากล้องไปจ่อมันนานนะครับหกเจ็ดสามหนึ่งครับ Altis โฉม minor change ปีหนึ่งเก้าครับไมล์ประมาณแสนหกคันนี้ ไมล์แสนหกครับราคาประหยัด สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ปีหนึ่งเก้านะโฉมนี้ผมนิยามมันนะครับว่าเป็นโฉมประหยัดเลยกันนะครับ ทนประหยัด maintenance ถูกนะครับป้ายแดงออกมาเกือบ เก้าแสน นะประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น ประมาณนี้นะครับตอนนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ปีสิบเก้า สิบเก้า ต้นปี สิบเก้า กลางปีคุณได้โฉมนี้ นะครับถ้าเป็น สิบเก้า ปลายปีเดี๋ยวผมพาดูนะคันข้างหลังสีเทาดำนะหลุดจองมานะคันนั้นนะอย่างคันนี้ครับสามเก้าเก้าผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย ตลอดสัญญานะครับผ่อน หกพันเจ็ดร้อย ตลอดสัญญา ถ้าคุณจะเอาแค่สี่ปีนะผ่อนประมาณสัก เก้าพัน กว่านะครับผ่อน เก้าพัน กว่านะครับก็จะ สองจุดสามเก้า เองนะครับแต่ถ้าคุณเอา เจ็ด ปีนะครับ สี่จุดสี่เก้า ผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย คันนี้รถสวยสภาพดีครับไมล์ประมาณแสนหก อึดถึกทนรถหน่วยงานที่มาที่ไปชัดเจนประวัติศูนย์ครบนะครับสีบรอนซ์แบบนี้ไมล์ประมาณแสนห้าแสนหกอะผมมีเยอะนะนะครับไมล์แสนห้าแสนหกผมมีเยอะคันนี้รู้สึกว่าไมล์แสนห้าเปล่าอ่าใช่หนึ่งห้าห้านะคันนี้นะคันนี้ไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันนะครับแก๊งเนี่ยไอ้สามเก้าเก้าปีสิบเก้าคันนี้ไมล์น้อยสุด ถ้าเลือกก็มาเลือกคันนี้ก่อนนะครับสนใจทักมา ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง ห้าสองเจ็ดเจ็ด คันนี้เดี๋ยวขอดูราคาก่อนอ่าคันนี้ไมล์แปดหมื่น ไมล์แปดหมื่นเจ็ดนะครับห้าสองเจ็ดเจ็ดนะครับปีสิบเก้านะราคามันจะขยับไปประมาณ สองหมื่น บาท สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน แต่คุณได้ไมล์หลักหมื่นอะนะครับ อ่าราคาไมล์แปดหมื่นเจ็ดพัน ราคาสี่หนึ่งเก้านะสี่หนึ่งเก้าผ่อนอยู่ เจ็ดพันหนึ่ง ฟรีดาวผ่อนประมาณ เจ็ดพันหนึ่ง ครับได้ไมล์แค่ แปดหมื่น นะใครสนใจคันนี้ก็ทักได้ครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับรถสวยไมล์น้อยแบบนี้จัดได้จัดนะครับอ่าถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่องไมล์คุณต้องมาเอาคันนี้ไมล์แสนห้านะสามเก้าเก้าผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย นะครับมาคันนี้กันบ้างโฉม New ครับ New Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G ครับคันนี้เป็นปี สิบเก้า ผลิตเดือนพฤศจิหรือธันวาประมาณนี้เนาะผมผมเคยเอ่อเช็คให้ลูกค้าผมนะครับผลิตปลายปีนะแล้วก็ จดต้นปี ยี่สิบนะได้สีเทาดำครับสีนี้นานๆมาทีหายากคันสุดท้ายแล้วนะ หนึ่งจุดหก เทาดำคันสุดท้ายครับทะเบียน สองหนึ่งหกสองนะคันนี้ไมล์แสนหกครับราคาดีนะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน โฉม New เนี่ยจุดที่แตกต่างนะง่ายๆเลยแล้วกันนะครับเป็นแพลตฟอร์มใหม่ ที เอ็น จี เอ นะครับ ในเรื่องของการยึดเกาะถนนนะครับจุดศูนย์กลางตัวรถอะไรเงี้ยมันดีขึ้นนะยึดเกาะถนนดีขึ้นนะครับแอร์หลังมีแล้วนะช่วงล่างปีกนกคู่นะช่วงล่างปีกนกคู่ขับมันจะนุ่มขึ้นแต่ถ้าเป็นโฉมนี้ช่วงล่างมันจะเป็นคานตรงนะ การสั่นสะเทือนเข้ามามันจะเยอะกว่าแต่อันเนี้ยนะครับผิวสัมผัสมันเป็น เขาเรียกว่ามันจะนุ่มกว่านะช่วงล่างมันเป็นแยกอิสระซ้ายขวาแอร์หลังมีเชื่อมต่อนะครับผ่านฟังเพลงผ่าน YouTube Music Spotify ได้ครบอะเบาะก็เป็น bucket seat ใหญ่ๆนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับล้อแม็กสิบหกเหมือนกันนะโฉมนี้มันก็จะได้สิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็การขับที่มันดีกว่าเพิ่มเข้ามานะครับแต่ราคาก็จะขยับเนาะนะอย่างผมยกตัวอย่าง สิบเก้าจุดยี่สิบ สิบเก้า แท้อันนี้กลางปีอันนี้ปลายปี diff กันมันก็ประมาณ ห้าหมื่น อะนะครับถ้า ห้าหมื่น ผ่อนต่างกันนะประมาณ หนึ่งพัน บาทอ่าตีไปประมาณนี้นะครับเผื่อใครสนใจนะครับใครกำลังทรัพย์ไหวผ่อนไหวซื้อไหวนะครับเอาโฉมเนี่ยก็มันก็จะดีกว่าแต่เครื่องยนต์เป็นตัวเดียวกันนะบล็อกเดียวกันทุกอย่างนะครับเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันทุกอย่างนะครับไม่ได้ต่างกันเลยนะเอาเรียกง่ายๆว่าเครื่องยนต์ยกมาใส่อะนะครับแต่ นะครับก็ได้ความที่ เทคโนโลยีคนละ gen กันนะครับประมาณนี้มาดูคันต่อไปครับ Camry ครับ สองจุดศูนย์ ปี ยี่สิบ นะ สองจุดศูนย์ จี ครับทะเบียน สามเก้าสี่แปด ครับคันนี้สีบรอนซ์ปี ยี่สิบ ไมล์น่าจะประมาณแสนสองนะราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เจ็ดหนึ่งเก้า สองจุดศูนย์ จี นะครับอ่า โฉมนี้ก็ถือว่าเป็นรถหรูระดับผู้บริหารแล้วกันนะครับรถสวยน่าใช้นะครับไมล์ประมาณแสนสองเองเจ็ดหนึ่งเก้าผ่อนประมาณ หมื่นสองพัน หน่อยๆนะผ่อน หมื่นสองพัน นิดๆนะครับ หมื่นสองพัน กับกับอีกไม่กี่ร้อยนะครับใครสนใจคันนี้ครับก็จัดได้ซื้อได้นะครับไฟโปรเจคเตอร์ครับเซ็นเซอร์หน้าสองเซ็นเซอร์หลังสี่ นะครับอ่าเผื่อใครสนใจนะครับคันนี้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้ว push start แล้วนะครับมีการลื่นไถลนะมี cruise control นะครับไมล์แสนสองนะมีกล้องถอยจอ touch screen เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเบรกมือปรับไฟฟ้านะครับแอร์แยกซ้ายขวานะนะครับแอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ข้างหลังมีนะครับม่านหลังมีม่านข้างมีนะครับแบบนี้นะครับรถรถหรูระดับผู้บริหารครับป้ายแดงล้านสี่สี่หมื่น หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นตอนนี้ครับรถสวยสภาพดีแบบนี้รถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางแบบนี้เจ็ดหนึ่งเก้าหายไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับสนใจคันนี้นะครับติดต่อเข้ามา ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง ครับมาดูคันต่อไปให้ดูคันนี้ดีกว่า นี่ Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะ Hybrid ท็อปสุดครับป้ายแดงประมาณล้านหนึ่ง นะ Hybrid High ป้ายแดงประมาณล้านหนึ่งนะครับมันก็จะมีในเรื่องของเอ่อการแจ้งเตือนการออกนอกเลนอะไรแบบเนี้ยนะครับได้ล้อลายพิเศษนะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบปรับระดับได้แบบออโต้นะครับได้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ปัดน้ำฝนออโต้คืออะไร ฝนตกแหมะใส่กระจกเซ็นเซอร์จับทำงานมันปัดให้เองนะครับแต่ถ้าเป็นตัว Hybrid Mid กับ Hybrid Entry เนี่ยมันจะเป็นแค่หน่วงเวลานะแต่อันนี้มันจะเป็นออโต้ให้เลยนะครับแล้วก็เนี่ยมีไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับสีขาวๆให้ล้อแม็กลายพิเศษเฉพาะตัว High นะครับปี สิบเก้า ครับป้ายแดงล้านหนึ่งตอนนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แต่ไมล์ประมาณแสนหกนะติดไมล์เยอะนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นตัวเดียวเลยที่มี cruise control นะครับมี cruise control ให้นะครับกะความเร็วอะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอนะครับเป็นจอ touch screen นะครับเชื่อมต่อ T-Connect นะครับเชื่อมต่อพูดง่ายๆมันมี Navi ให้นะมีระบบนำทางนะครับมี Navi แล้วก็มี T-Connect ที่เชื่อมต่อกับแอปของ Toyota ได้นะครับผ่านตัวรถเลยเราสามารถเปิดแอปนะครับแล้วก็เช็คสถานะรถอ่ะผ่านมือถือได้เลยนะครับมันค่อนข้างจะไฮเทคนะเป็นตัวท็อปสุดตัว high นะครับนี่มีไฟที่บอกไปนะครับไฟออโต้นะนะเป็นไฟตัดหมอกออโต้นะปรับระดับสูงต่ำได้เบาะไฟฟ้าเป็นคู่หน้าแล้วคุณนะครับภายในก็แอร์ปรับดิจิตอลออโต้มี nanoe นะครับมีกล้องถอยมีจอจอ touch screen ครบๆนะอีกหนึ่งส่วนนะครับที่น่าใช้เบาะหลังมันพับได้นะครับมีแอร์หลังนะแล้วเบาะหลังตรงนี้มันมันสามารถพับได้นะมีเนี่ยที่วางศอกอะไรต่างๆนะครับพับง่ายมากด้วยนะกดแค่นี้นี่มันก็เอนลงมาพับได้แบบ สี่สิบ หกสิบ นะเผื่อใครสนใจนะครับ Altis นะครับตัว Hybrid High นะ ฟังก์ชันที่ผมพูดไปนะครับมันเยอะกว่าจริงๆนะไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะเซ็นเซอร์ถอยมีกล้องหลังมีนะครับรถสวยน่าใช้ครับสีดำและได้ตัวท็อปสุดตัว High นานๆมาที่ประหยัดน้ำมันนะครับที่ Toyota เขาเคลมไว้ได้ ยี่สิบสามจุดสาม โลลิตรนะครับมันใช้แบตเตอรี่นะครับไฟฟ้าเนาะร่วมกับตัวเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ของ Toyota นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับสำหรับ Hybrid High อ่ะถั่วป้ายแดงก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะมาดูคันต่อไปอุ้ยอันนี้ตัวท็อปเลยนะครับ สี่สามห้าสอง นะครับ สี่สามห้าสอง เป็นตัว สองจุดห้า Hybrid Premium นะ Toyota นะครับเป็น Hybrid Premium นะครับรถสวยน่าใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนได้สีขาวมุกครับได้ไฟโปรเจคเตอร์ครับเป็นแบบไฮบริดเดี๋ยวผมขอเช็คราคาก่อน คันนี้ ทะเบียน สี่สามห้าสอง นะสคบมันไม่มี สี่สามห้าสอง สองจุดห้า Hybrid Premium ครับปี สิบเก้า สีขาวไมล์แสนหนึ่ง เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน เก้าสามเก้า นะคุณได้ตัวท็อปนะป้ายแดงประมาณเกือบล้านแปดอ่ะหนึ่งเจ็ดเก้า ป้ายแดงหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันนะฟังก์ชันครบครับมี blind spot อ่าลืมแจ้งไปตัว Hybrid High นะครับของเอ่อ Altis ก็มี blind spot เหมือนกันนะแจ้งเตือนนะครับใครจะมาแซงอะไรแบบนี้กระจกออโต้ครับ memory seat สองจุดเบาะไฟฟ้าเป็นคู่หน้าเบรกมือไฟฟ้ามีที่แท่นชาร์จไร้สายมี cruise control นะคันนี้ไมล์แสนหนึ่งครับกล้องถอยมีจอ touch screen มีนะอ่าแล้วก็ในส่วนของหน้าจอก็มี navi นะครับได้สีขาวมุกครับ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน แอร์หลังมีนะครับนั่งสบายครับรถระดับผู้บริหารน่ะขับนุ่มๆนั่งสบายครับคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังเก้าสามเก้าปีสิบเก้าได้ตัวท็อปนะไมล์แสนหนึ่งฟรีดาวน่าจะผ่อนประมาณสัก หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน ประมาณนี้นะครับสนใจทักมาได้ครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง ตะกี้ข้ามมันมาเฉยเลยนะครับพามาดู Hybrid High เนาะอ่ะใครอยากได้ Civic นะครับคันนี้น่าใช้เหมือนกันนะไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสี่พัน ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล สีบรอนซ์ครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย อี แอล ตัวท็อปนะนะครับมีไฟโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกล้อแม็กลายนี้เทานะครับสีเทาแบบนี้นะมันจะเป็น minor change นะครับตัวล้อลาย minor change เขานะครับตัว อี แอล มี Honda Lane Watch มีอะไรต่างๆนะครับครบถ้วนสมบูรณ์ ทรงสปอร์ตนะ Civic เอฟ ซี ปี สิบเก้า ไมล์ หนึ่งแสนสี่พัน นะครับรถสวยน่าใช้คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท เก้าพันสามร้อย เก้าพันสี่ร้อย ประมาณเนี้ยนะครับใครสนใจทักมาได้นะสำหรับ Civic นะครับ อี แอล นะมาดูคันต่อไปแถม Vios ไหมอ่า Vios มันอยู่ในโปรเรานะรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีนะครับถ้าคุณจองนะภายในวันที่หนึ่งถึงสิบสี่นะครับ Vios คันนี้ สามห้าสามหนึ่ง ตัวท็อปครับราคาดีด้วยนะสามห้าเก้าเองปียี่สิบไมล์แสนแปดติดไมล์เยอะนะแต่คุณได้ตัวท็อปนะครับ หนึ่งจุดห้า นะตัว High อ่ะท็อปสุดนะมีไฟโปรเจคเตอร์ได้ล้อแม็กลายนี้ push start นะครับเครื่องพันห้าอึดๆถึกๆทนๆติดไมล์เยอะครับแต่ราคาถูกได้ตัวท็อปนะสีขาวด้วยได้ปียี่สิบมาดูคันต่อไปนี่ตัวท็อปเหมือนกัน ส สองเจ็ดสามสี่ นะครับ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ท็อปสุดของรุ่นนะคันนี้รู้สึกกับแปดเก้าเก้า ไมล์ประมาณแสนสองแสนสามอ่ะใช่ไมล์แสนสามแปดเก้าเก้าปียี่สิบครับได้ตัวท็อปสุดนะครับสีบลอนด์สีบลอนด์สังเกตไหมมันราคามันจะถูกกว่าสีอื่นหน่อยไง นะสีบลอนด์ราคาจะถูกกว่าสีอื่นหน่อยนึงตัวท็อปครับมีซันรูฟนะฟังก์ชันครบใครสนใจนะครับตัวท็อปสุดนะคันนี้แนะนำจัดได้จัดรถสวยน่าใช้ครับมาดูคันต่อไปห้าหกศูนย์เก้านะครับ Camry สองจุดศูนย์ จี หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปีสิบเก้าไมล์แสนห้าเฮ้ยผมว่าราคาดีนะผ่อนหมื่นหนึ่งกว่าๆครับได้สีดำนะได้สีดำปีสิบเก้าไมล์แสนห้า หกแสนแปดหมื่นเก้าพันครับคันนี้ฟรีดาวนะคุณผ่อนอยู่ประมาณสักหมื่นหนึ่งนะฟรีดาวผ่อนแค่หมื่นหนึ่งเองนะครับได้ Camry สองจุดศูนย์ ปีสิบเก้าครับปีไม่ได้เก่าเลยรถประมาณห้าปีนิดๆนะครับมาดูคันต่อไปคันนี้นะครับลูกค้าถามเยอะเหมือนกันลูกค้าถามจะซื้อสดเยอะนะคันนี้ทะเบียนคืนเขานะครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G ครับคันนี้ปีจะอยู่ประมาณ ปี สิบห้าจุดสิบหก ครับไมล์หนึ่งแสนนะไมล์หนึ่งแสนพอดีหนึ่งแสนกับอีก ห้าพัน สามพัน อะไรประมาณนี้นะครับรถสวยน่าใช้ครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับติดต่อเข้ามา ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ปี สิบห้าจุดสิบหก ครับรถบ้านประวัติศูนย์ครบนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีนะคันนี้นะโฉมนี้ลูกค้าถามเยอะ สองจุดศูนย์ นะครับเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อน แปดพันห้าร้อย นะสี่เจ็ดเก้า ผ่อน แปดพันห้าร้อย นะครับคันนี้ใครสนใจทักมาได้มาดูคันต่อไป เจ็ดศูนย์ห้าสี่ เจ็ดศูนย์ห้าสี่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับปีสิบเก้า แต่ไมล์มันน้อยอะไมล์มัน แปดหมื่น สองจุดห้า ไฮบริดไมล์น้อยนะคันนี้ผมได้ทดลองขับนะครับจากสาขาสองมาสาขาหนึ่งขับนุ่มครับรถมันเงียบนะแล้วเครื่องดีนะครับรถสวยน่าใช้ครับได้ไปไม่ผิดหวังนะสำหรับคันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่นเก้าพัน ปีสิบเก้า สองจุดห้า ไฮบริด แปดเก้าเก้า นะผ่อนก็ประมาณสัก หมื่นหกพัน อ่ะประมาณเนี้ยนะครับใครสนใจ Camry ครับเพียบเลยเห็นไหมนะครับให้พี่ๆรับชมกันแบบนี้ทุกวันนะนะมาดูคันต่อไปมาดูคันต่อไปมาดูราคาประหยัดบ้างไหมนะครับคันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน สามหกเก้า ปีสิบเจ็ดนะครับคันนี้ราคาสามหกเก้าผ่อน หกพันสองร้อย ตลอดสัญญานะครับอัลติสสีขาวนะครับปีสิบเจ็ดนะเป็นรถบริษัท นะครับปีสิบเจ็ดนะนานๆมาทีนะปีลึกแบบนี้นะปกติก็สิบแปด สิบเก้าเนาะนะครับแต่ราคาดีอ่ะสามหกเก้าผ่อน หกพันสองร้อย ตลอดสัญญานี่ภายในสะอาดสะอ้านเบาะแน่นๆตึงๆนะครับเผื่อสนใจนะครับ อัลติสปีสิบเจ็ดคันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสนใจทักมาได้ครับศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ครับมามี ซี เอช อาร์ นะครับมาจอดตะกี้พอดีสดๆนะครับปี สิบแปดจุดสิบเก้า ครับ หนึ่งจุดแปด Entry ปี สิบแปดจุดสิบเก้า ครับคันนี้ไมล์แสนสาม สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน สี่หกเก้าผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย นะผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับคุณได้ ซี เอช อาร์ นะครับ เอส ยู วี Crossover เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ยกสูงไฟโปรเจคเตอร์ทะเบียนสวย สี่หนึ่งหก นะครับเบาะหลังพับได้เป็นเอ่อ crossover ห้าประตูนะครับนี่นะดิสเบรกสี่ล้อนะครับอ่าแม็กใหญ่ๆนะข้างหลังก็เปิดได้เนาะเป็นแบบเหมือนกับ แฮชแบ็กนะครับแต่ว่ามันเป็น เอส ยู วี crossover นะมันจะยกสูงหน่อยๆนะครับน่าใช้ครับไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้ใครสนใจทักมาได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ แก๊งนี้ แปดเจ็ดแปดหนึ่ง น่าจะไม่ประมาณแสนห้าแสนหกนะครับสามเก้าเก้า สามเก้าเก้าผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย นะครับมีเยอะนะแต่ถ้าเอาคุณเอาคันแรกก่อนนะที่ผมให้ดูคันนั้นไม่น้อยสุดไม่แสนห้า นะครับคันอื่นมันก็ประมาณแสนห้าห้าแสนห้าเจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับมา Altis ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G โฉม New นะครับแล้วก็ได้เป็นปี ยี่สิบ แบบเนี้ยเข้ามาเยอะครับคันนี้ผมจำทะเบียนได้สามหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยไมล์แสนหนึ่ง ไมล์แสนหนึ่งนะภายในจะได้เป็นเบาะดำนะครับถ้าเป็นปีสิบเก้าเนี่ยเบาะสีครีม นะครีมตัดเทาถ้าเป็นปียี่สิบเบาะดำแล้วคันนี้ไมล์แสนหนึ่งครับห้าแสนหนึ่งหมื่นบาทผ่อน แปดพันหกร้อย นะครับสิบเก้า ยี่สิบเหมือนกันทุกอย่างต่างกันแค่เบาะสิบเก้ามันผลิตแค่ไม่กี่เดือนนะประมาณสามเดือนอะนะแต่ยี่สิบเนี่ยก็ยาวๆเนาะเบาะข้างในจะเป็นสีดำเห็นไหม เบาะดำคอนโซลดำ นะครับที่เหลือเหมือนกันทุกอย่างนะครับต่างกันแค่นี้นะช่วงล่างปีกนกคู่เหมือนกันนะครับแอร์หลังมีให้เหมือนกันไฟโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะล้อแม็กเหมือนกันทุกอย่างอะล้อสำรองก็เป็นล้อแม็กเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นรถหน่วยงานบริษัทญี่ปุ่นประวัติศูนย์ครบครับห้าแสนหนึ่งไมล์แสนหนึ่งผ่อน แปดพันหกร้อย นะครับอยากได้ Altis นะแล้วคุณอยากได้เป็นแบบปียี่สิบอะคันนี้จัดได้นะครับไม่ผิดหวังมาดูคันต่อไป หนึ่งจุดแปด Hybrid Mid นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Mid เนี่ยก็ drop กว่าตัว High หน่อยนึงเอาแต่ราคาก็ถูกกว่านะคันนี้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูก่อนน่าจะห้าหกเก้าใช่คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่ง นะครับปีสิบเก้า Hybrid Mid เนี่ยก็ได้ไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วเหมือนกันแต่ไม่มีไฟตัดหมอกนะสามารถติดเองได้นะครับไม่กี่บาท สองพัน สองพัน สองพันสองร้อย สองพันห้าร้อย ประมาณนี้กุญแจรองรับ Smart Entry เบาะด้านคนขับเป็นปรับไฟฟ้าครับแต่ด้านข้างปรับมือนะครับแล้วก็นี่มีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนให้เหมือนกันนะครับไมล์แสนหนึ่งนะคันนี้เบรกมือปรับไฟฟ้าเหมือนกันแอร์หลังมีให้เหมือนกันนะประหยัดน้ำมันเหมือนกันครับ ยี่สิบสามจุดสาม โลลิตรตามสเปคที่ Toyota เขาเคลมนะครับล้อแม็กได้เป็นลายเดียวกับ หนึ่งจุดหก จี นะครับประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันและรถสวยน่าใช้แบบนี้ได้ไปไม่ผิดหวังครับสนใจทักมา ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับมาดูคันต่อไป หนึ่ง สอง สองจุดศูนย์ จี ไม่น้อยนะเจ็ดเอ่อ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับคันนี้ทะเบียนอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนโอ้ทะเบียนติดกันมากเลยนะทะเบียนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันไมล์มัน แปดหมื่น อ่ะนะครับไมล์ แปดหมื่นสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สองจุดศูนย์ จี นะครับไมล์ แปดหมื่น นะทะเบียนเดี๋ยวดูให้นะครับดูตรงนี้ทะเบียนหนึ่งสี่เจ็ดห้านะสี่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน ไปปลายไมล์ แปดหมื่นสามพัน นะครับไมล์ แปดหมื่นสามพัน ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพัน ไปปลายนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ Memory Seat สองจุดนะ cruise control กล้องถอยจอ touch screen ไมล์ แปดหมื่น นะผ่อน หมื่นสองพันแปดร้อย อะไรประมาณนี้นะครับใครสนใจทักมาได้นะ Camry สวยๆแบบนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมาเดี๋ยวพาดูคันอื่นอีกผมมี Camry ราคาประหยัด สองจุดศูนย์ รุ่น G หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้าแต่ติดไมล์เยอะนะ คันนี้ไมล์แสนเจ็ดแต่ราคาคุ้มครับ ใครไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์นะ เพราะมันเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ เอาคันนี้ไปใช้งานต่อคุ้มครับ ไมล์แสนเจ็ดนะครับ ไมล์แสนเจ็ดแต่ราคาดี หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่หมื่นหนึ่ง ไม่ถึงหมื่นหนึ่งดีด้วยนะ ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ ฟรีดาวน์นะ ผ่อน เจ็ด ปีนะ ดอกเบี้ย สี่จุดสี่เก้า เจ็ด ปีนะครับ ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อาตีไปนะครับ ทะเบียนสวยด้วย หกเจ็ดศูนย์ นะ ได้สีขาวมุกครับ ไมล์ติดไมล์เยอะแต่ราคาถูกอะนะ คันนี้ผ่อนประมาณหมื่นหนึ่ง หูคุณดูดิใบประวัติศูนย์มันห้อยเรียงกันแบบเนี้ย นะครับ ใบประวัติศูนย์มันห้อยเรียงกันครบเลยอะนะ ได้ไปคุ้มครับคันนี้นะครับ แอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับ ก็มีจอทัชสกรีนนะครับ สภาพดีนะครับ ได้ไปไม่ผิดหวัง แอร์หลังอะไรต่างๆมีให้นะครับ ม่านไฟฟ้าหลังมีนะครับ แอร์หลังมี ม่านข้างมีแบบนี้นะสำหรับ Camry คันนี้ครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G ปี สิบเก้า นะครับ ราคาประหยัด หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ สนใจทักมาได้ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ใครไม่ซีเรื่องไมล์จัดได้เลยนะครับ มาดูคันต่อไป เจ็ดหนึ่งหกห้า รู้สึกว่าคันนี้ไมล์มันเท่าไหร่ แสนหนึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ มันเข้ามาสามคัน อ่า คันนี้ไมล์แสนเจ็ดนะครับ แต่ราคาประหยัด สี่แสนเจ็ด อ่า สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ แปดพัน แปดพันสาม ทะเบียน เจ็ดหนึ่งหกห้า ครับ ปี ยี่สิบ นะ New Altis ปี ยี่สิบ นะครับ อีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะ สนใจคันนี้ก็จัดได้นะครับ ติดต่อเข้ามานะ อยากได้ Altis ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ ทักมาได้ อยากได้ Camry ปี สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ คุณก็ทักมาได้นะครับ ผมมีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดในย่านนี้แน่นอน มาครับ คันนี้ ปี ยี่สิบเอ็ด อะนะครับ เอช อาร์ วี ตัว Minor Change นะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมปัจจุบันนะ ราคารู้สึกจะ หกแสนกว่าบาทหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน เอช อาร์ วี คันนี้นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ห้าหมื่น ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ห้าเก้าเก้า ผ่อนอยู่ เก้าพันเก้าร้อย ผ่อนแค่ เก้าพันเก้าร้อย ตัว อี แอล นะ ภาษาชาวบ้านเรียกตัวรองท็อปอะนะ แต่ฟังก์ชันมันก็ครบ มันแค่ไม่มีซันรูฟครับ กุญแจ Smart Entry สองฝั่ง มี cruise control นะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะ ลำโพงใหญ่ๆนะ กระจกออโต้ มี Honda Lane Watch ไมล์ห้าหมื่น กล้องถอยจอทัชสกรีนมีครบ กระจกตัดแสงออโต้มีให้นะครับ เบาะสภาพดี ไมล์ห้าหมื่น ปี ยี่สิบเอ็ด นะนะ เอส ยู วี Crossover ปีใหม่ๆนะ เบาะหลังพับได้แบบราบแบบนี้เลยคุณดูนะครับ เบาะหลังพับได้แบบราบนะ เอาขึ้นมาก็ง่ายๆแบบนี้นะ ตรงนี้สามารถดึงหัวหมอนขึ้นมาได้นะครับ เบอร์ใครสนใจครับ เอช อาร์ วี ราคาประหยัดนะ ห้าเก้าเก้า เองคุณ เป็นรถบริษัทนะครับ ไม่ใช่รถบ้านนะ ไมล์ห้าหมื่น ปี ยี่สิบเอ็ด warranty ศูนย์ยังอยู่เลยเนี่ยนะ warranty ศูนย์มันห้าปีอะนะครับ warranty ศูนย์ยังอยู่นะ ไมล์มันแค่ห้าหมื่นนะครับ ผ่อน เก้าพันเก้าร้อย ฟรีดาวน์ครับ ได้ เอส ยู วี Crossover ยกสูงครับ ปี ยี่สิบเอ็ด ปีโคตรใหม่ คุ้มนะคันนี้ได้ไปนะครับ คุ้มแน่นอนนะใน rate ราคานี้ มาครับดูคันต่อไป หกหนึ่งศูนย์ นะคันนี้รู้สึกจะเป็น Camry สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมตัวท็อปสุดของรุ่น ไมล์ประมาณแสนแสนหนึ่งแสนสองนะนะครับไมล์จะอยู่ประมาณนี้แสนหนึ่งแสนสองแต่คุณได้ตัวท็อปนะครับปียี่สิบเอ็ด เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันผ่อนประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ครับคุณคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะเป็นรถเช่าหมดสัญญานะครับรถผู้บริหารญี่ปุ่นนะครับเป็นบริษัทญี่ปุ่นเช่าใช้นะตัวท็อปครับทะเบียนจำง่ายด้วยหกหนึ่งศูนย์นะตะกี้มันเหมือนมีทะเบียนประมาณนี้อยู่อะนะครับไม่รู้มาจากบริษัทเดียวกันหรือเปล่าอันนี้หกหนึ่งศูนย์เนาะอ่าสีขาวหกเจ็ดศูนย์นะใกล้ๆกันนะครับใครสนใจนะครับ Camry ตัวท็อปคุณทักมาได้นะครับผมมี Camry มี Altis นะครับรวมๆกันน่าจะประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ คันนะครับเพชรยนต์นะครับตอนนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสนใจรุ่นไหนคันไหนนะให้ดูเนี่ยน่าจะสามสิบกว่าคันแล้วหวังว่าจะชอบสักคันนะครับสนใจคันไหนติดต่อเข้ามาครับติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับอยากคุยกับผมอยากให้ผม ให้คำปรึกษาคุณนะครับโทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ไลน์ครับ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง มีแอดนำหน้าก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับจะได้ไม่พลาดนะครับอัปเดตรถสวยเข้าใหม่แบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ